จะมีอะไรก็ตามทีที่มันมีอารมณ์ขัดข้องใจ เป็นไปตามสภาวะของโลกเช่นความแก่ความป่วยความตาย อารมณ์ที่เราชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง ด้วยการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันเกิดขึ้น เป็นของประจำโลกถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา โดยคิดไว้เสมอว่าเราจะเมื่อเกิดมาแล้วต้องมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ เราจะต้องมีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไปได้ เราจะต้องมีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นไปได้ ทำใจให้มันมีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นธรรมดา และเมื่ออาการอย่างนั้นปรากฏขึ้นอารมณ์เราก็ปกติ ไม่มีการหวั่นไหวใดๆทั้งหมดมีอารมณ์เฉยๆไม่กระทบกระทั่งใจ เป็นอันว่าอย่างนี้เรียกกันว่าอุเบกขาหรือว่าโลกธรรมใดๆมันเกิดขึ้น ความมีลาภเกิดขึ้น และลาภสลายตัวไป การได้ยศมายศสลายตัวไป ความสุขจากกามารมณ์โลกีวิสัยเกิดขึ้นสุขนั้นสลายไปมีทุกข์มาแทน ได้รับคำนินทาได้รับคำสรรเสริญ อาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราเราก็มีความเฉยๆเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถือว่าเป็นธรรมดาของชาวโลกเกิดมาอย่างนี้ไม่ต้องกระทบกระทั่งไม่มีใครสามารถจะล่วงพ้นไปได้ อย่างนี้ชื่อว่าพรหมวิหารสี่ของเราครบถ้วน ถ้าเราถูกนินทาว่าร้ายแทนที่เราจะโกรธเรากลับสงสารคนที่เขาว่าเรา เขานินทาเราเพราะว่านั่นเขาสร้างศัตรูเพื่อสร้างความทุกข์ แล้วก็นั่งคอยดูว่าคนเขานินทาว่าร้ายเราเขาจะหาความสุขอะไรไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจิตใจของเราทรงพรหมวิหารสี่อยู่เป็นปกติ เขาคิดทำลายเราประเภทไหนอาการอย่างนั้นนั่นแหละมันจะเข้าถึงกับเขาภายในไม่ช้า ที่โบราณท่านกล่าวว่าการตบมือข้างเดียวไม่ดัง หรือว่าการถมน้ำลายรดฟ้ามันก็ลงหน้าตัวเอง แทนที่เราจะโกรธเรากลับสงสารว่าเขาไม่น่าจะทำเขาอย่างนั้น